ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้แอดจะเอาเป็นเด่นเลขติดบน เด่นบนลาวพัฒนามาลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาหลอกลวง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะพี่น้อง ขออนุญาตเอาใบออก ก่อนอื่นเฮากลับมาเปิดแนวทางเก่าเนาะ ผู้ใดเข้าแน่เมื่อคืนนี้นะคะ น้องต้าเข้า 26 พี่น้อง ให้ 2 กับ 8 นะคะ กันเป็น 2 กับ 9 เนาะ เข้าบนเข้าล่างเลย ของแอดเข้าตั้งแต่เลขติดของ FC ซ้ำของแต่ของหลุดนะคะ มีแต่ 95 ไม่มี 96 ของเซียนสารคาม อุ้ยอุ้ยอุ้ย โทษค่ะพี่น้อง ของเซียนสารคาม เข้าบนล่างพี่น้อง สามงวดติด งวดที่ออก 52 กับเข้าแต่ 52 ดอกค่ะ บ่แม่นเข้าบนล่างทั้งสามงวดเนาะ แล้วก็งวดที่แล้วก็เข้าที่ 31 เนาะ งวดนี้เข้าที่ 6962 เป็นตัวกลับที่ 9626 เนาะค่ะ เข้าเป็นตัวกลับหมด เบิ่งว่าเซียนสารคามเคยเฮ็ดได้สี่งวดติดจะได้บ่พี่น้อง ไปตามเบิ่งนำกันเนาะค่ะ สี่งวดติดเคยทำมาแล้วสำหรับเซียนสารคาม ไปเบิ่งว่า งวดนี้ งวดสิมางวดวันศุกร์นี่ จะเฮ็ดได้บ่เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ จะเฮ็ดได้บ่นะคะ ไปเบิ่งแนวทางของเลขติดบนกันก่อนเนาะค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งเลขติดบน เฮามาเบิ่งฮานอยก่อนเนาะพี่น้อง เอาฝากลงเลยค่ะ สามนอยมัดรวมสำหรับผู้ที่ชอบเล่นเนาะค่ะ ฮานอย มีเวลาแอดขัดเวลาเจ้าของยังยากอยู่พี่น้อง บ่ทันลงตัวแคปเอาเด้อค่ะ วันนี้เลขติด 062 นะคะ อันนี้คือของน้องต้าเนาะค่ะ แคปเอาพี่น้องนะคะ ค่ะ ไปเบิ่งสูตรเด่นบนเพื่อนบ้านเนาะค่ะ ว่าสูตรใดเข้าบ้างนะคะ สูตรเด่นบนเนาะค่ะ เอาเบิ่งไกลๆจักหน่อย เด่นเลขติดบนลาวพัฒนาเนาะค่ะ หลักร้อยบวกกันสามครั้ง นี่คือวิธีทำเอาไปด้วยเลยเนาะค่ะ 6 3 18 8 บวก 8 คงที่อยู่แถวนี้นะคะ 8 บวก 8 ได้ 16 6 บวก 1 ได้ 7 7 บวก 2 ได้ 9 9 บวก 2 ได้ 11 ของงวดวันศุกร์เนาะค่ะ สิเดินให้ต่อบ่พี่น้องก็แคปเอานะคะ เพราะว่ามันมีสูตรอยู่นี่เลย บ่ต้องไปเปิดข้างหน้าข้างหลังยากเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ไปดูสูตรที่สองค่ะ เดินยาวๆก็เป็นสูตรนี้พี่น้อง ยังไม่หลุดนะคะ ยังบ่หลุดพี่น้อง มื้อคืนนี้แอดวางไว้ 290 หัวข้อเด่นบนลาวพัฒนา นะคะ แอดว่างไว้290กับเขาอยู่ที่เลข26บนนะคะ งวดใหม่ได้290อีกค่ะพี่น้องแคปเอา สูตรใดที่แอดว่าแนวออก ก็จะไปเห็นวิธีทำเนาะค่ะสูตรใดที่แอดได้เอาวิธีทำลงแล้วกะคือได้สูตรเนาะ ได้290ชนไหมชนกันที่เลข9กับใบแรกนี่ค่ะ ชนกันกับเลขเก้าอยู่พี่น้อง มันต้องเอากล่องเขาก็นี่นะคะเดี๋ยวตอนที่แอดเอาเทียบชนนะแอดจะกล่องเขาให้เนาะ6791ค่ะพี่น้อง สูตรนี้ได้290ชนกันที่เลข9ไปสูตรที่3ค่ะ ไปสูตรที่3ที่เด่นบนลาวพัฒนาเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องแคปเอา งวดนี้ได้5กับ9บวกเบิ่งกันนะมันแมนบอนะคะ9 3 27ยก7มา6 3 18 8บวก7ได้15ตั้ง5เลยค่ะ5บวก4คงที่ได้เลข9นะคะ ได้เลข9งวดนี้ได้5กับ9ค่ะพี่น้องชนเก่าอยู่ทั้ง3สูตรเลยนะคะ สูตรนี้เมื่อคืนก็เข้าที่เลข2ค่ะพี่น้องนะคะเข้าที่เลข2 9 6 2 6เนาะค่ะงวดนี้ได้1 2 3ที่นี่นะคะบัดนี้แอดจะเอากล่องลงให้พี่น้อง แคปเอาไว้ถ้าเบิ้งเนาะค่ะ สิมาบอพี่น้อง แต่เห็นงานมีลมแล้วเนาะค่ะ ลมมาเลย สูตรนี้ได้6 7 9 1สูตรนี้ได้2 9 0สูตรนี้ได้5กับ9เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะไอเทียมันมาอีกเนาะ ค่ะ เอาค่ะพี่น้อง ชนเด่น9รอง1เนาะค่ะที่เด่นบนนะคะที่เด่นบน ใส่ละแนวหนีบว่างยี่หนีบว่างหันพี่น้อง ที่เด่นบนนะคะ ที่นี่ไปเบิ้งสูตรเด่นบนล่างวันนี้สูตรใดเขาแน่เนาะค่ะ สูตรเด่นบนล่างได้เฮ็ดมาไว้ไปเนาะค่ะ สูตรเด่นบนล่างเด้อนี่พี่น้องสูตรที่1นะคะ สูตรที่1เมื่อคืนนี้แอดว่างไว้9กับ6มาทั้งบนทั้งล่างมานึ่งมาเนินเลยค่ะเด่นบนล่างงวดนี้ได้3กับ0นะคะ ได้3กับ0ไปดูสูตรที่2ค่ะพี่น้อง เด่นบนล่างเมื่อคืนแอดว่างไว้7กับ8หลุดเนาะค่ะ7กับ8หลุด งวดนี้ได้3กับ7หลักพันบวกกัน1ครั้งหลักร้อยบวกกัน2ครั้งเนาะค่ะ9บวกกัน1ครั้งได้9 2 6บวกกัน2ครั้งได้12 2บวก9ได้11คือ1 1บวก2คงที่ได้3 3บวก1ได้7ได้จังใดนะพี่น้อง เนาะค่ะ3กับ4สันตัวเนาะค่ะ เอา นี่ไหมค่ะ1ไหม6 2 12 2บวก9ได้11 1คือ1บวก2คงที่ได้3 3บวก1ก็ได้4สันตัว โอ้ยเนาะค่ะ3บวก1มันใส่เข้าไปได้7ผุนพี่น้อง เอามีเขามีรุดเนาะพี่น้องเนาะ บวกผิดบวกถือคือว่าละเอาค่ะ ไปดูเด่นล่างสูตรที่2นะ3เนาะค่ะ เมื่อคืนแอดว่างไว้6กับ7นะคะ6กับ7 6ไปทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะไม่มี7มือนี้ว่างแล้วได้1กับ2เนาะค่ะ ได้1กับ2เพราะท่านชนกันอยู่ข้างล่างชนอยู่ที่3อยู่ค่ะบนล่างนะคะสูตรนี้ เด่นบนล่างสูตรนี้ก็เดินยาวมากเด่นบนล่างสูตรนี้หลุดไปแล้ว1งวด เนาะค่ะ เมื่อคืนแอดว่างไว้8กับ6พี่น้องมาที่เลข6มื้อนี้ได้8กับ6อีกค่ะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องแคปเอา ค่ะ4สูตรนี้นะคะ4สูตรนี้ชนกันอยู่ที่เลข3 2สูตรเนาะค่ะพี่น้อง ชนที่เลข3 2สูตร เห็นบ่เด้อแอดเสีย ขยายกล่องลงนิดนึง นะคะ ชนที่เลข3 2สูตรเนาะค่ะ เอาเก็บเอาเด้อค่ะ เก็บเอาไปเถอะเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะชน3ที่2สูตรนะคะ เด่นบนล่างอีกสูตรหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องใบหนึ่งใบนี้มันเต็มแล้วจะได้มีขออธิบาย สูตรนี้เดินมาดีมาหลุดแล้วหนึ่งงวดเด่นบนล่างนะคะ หลุดหนึ่งแค่นั้นนะคะเมื่อคืนนี้แอดว่างไว้อยู่8กับเก่ามากเก่า ที่นี่แอดมันใบมันเต็มแอดเลยขัดจากใบนี้มาใส่ใบนี้ ที่นี่หลังจากที่แอดแจ้งแล้วแอดจะเอาออกนะคะจะเอาใบนี้ออกใบเก่าที่เดินจนเต็มแล้วนี่ ออกเลยมาเปลี่ยนแอดจะเขียนหัวข้อว่าแทนใบเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งหัวข้อนำถ้าหัวข้อเขียนว่าแทนใบเต็มก็สิผ่านการเต็มมาแล้วผ่านการเปลี่ยนกระดาษมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรนั้นการันตีได้เลยว่าผ่านการเดินมาคักแล้วนะคะแอดจะเอาใบนี้ออกนะคะใบเดียวกันเด้อค่ะนี่พี่น้องนะคะ ใบเดียวกันค่ะ ว่าแล้วเก็บพร้อมเนาะค่ะ เก็บพร้อมมันจังสิบ่งง เด่นบนล่างสูตรนี้ได้8กับ9แต่ว่าเลขเก่ามันไปซ่อนสูตรเด่นบนเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้กะ ขอยุติไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่มันจะชนกันกับสูตรเด่นบนเมื่อคืนมันกะประกบคู่กันได้เห็นว่านะพี่น้องนะคะ ที่96อันนึงเด่นบนอันนึงบนล่าง มันสิ99วะ95 99หรือสิ85 89 <laughs> เอาสำนีเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ